วันนี้เราจะคุยกันเรื่องระบบภูมิต้านทาน
ค่ะ
นะฮะ
ก็ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนนะคะ ก็แตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย
อืม
ๆ อย่างนะคะเช่น
อืม
อายุฮอร์โมน สิ่งแวดล้อมนะคะเป็นต้น
ใช่
กลไกการทำงานของร่างกายโดยปกติเนี่ยภูมิต้านทานของร่างกายก็แบ่งเป็นสองระบบคือ
อืม
ระบบเซลล์อาศัยเซลล์โดยตรงกับระบบที่สองคืออาศัยเซลล์โดยอ้อมนะคะ
อืม อืม
ซึ่งทำงานสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน เรียกว่าระบบภูมิคุ้มกัน แล้วมันจะมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้างคะคุณหมอชัดชัย
ภูมิต้านทานเราเนี่ยนะฮะใช้กันไม่ให้เชื้อโรคมันเข้ามาในตัว เวลาเรามีหายใจเข้าไป เวลาผิวหนังติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยคอยกันเอาไว้
เรียกว่ามันเป็นทหารของร่างกายเราใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็มีเอาไว้สำหรับทำลายเซลล์ที่มันเสื่อม แล้วก็เซลล์ที่มันกลายพันธุ์
ค่ะ
เวลาเซลล์ถ้าแบ่งตัวไปนานๆนะครับบางทีมันกลายพันธุ์แล้วก่อตัวเป็นตอนแรกก็เป็นเนื้องอกเล็กๆ แล้วต่อมาก็กลายเป็นมะเร็งขยายตัวเพิ่มขึ้นแล้วลุกลามเซลล์ใกล้เคียงอย่างเงี้ยกลายเป็นโรคมะเร็งนั่นก็หน้าที่ของภูมิต้านทานเหมือนกัน ปกติแล้วนะฮะเซลล์เราเนี่ยจะต้องแบ่งตัวเองแล้วก็ซ่อมเซลล์ที่ตายไปเราในร่างกายเราเนี่ยมีอยู่ประมาณร้อยล้านล้านเซลล์แต่ละวินาทีหนึ่งเนี่ยมันจะแบ่งตัวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านครั้ง เพื่อที่ทดแทนส่วนที่มันตาย ตายก็ต้องสร้างใหม่ ตายก็สร้างใหม่
ค่ะ
ทีนี้ในแต่ละ ยี่สิบห้า ล้านครั้งเนี่ยถ้าเรายิ่งอายุมากขึ้นมากขึ้นนะครับ มันจะผิดพลาด คือแบ่งไปแล้วแบ่งเซลล์ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันกลายพันธุ์เกิดเซลล์มันออกมาหน้าตาประหลาดประหลาด
เกิดเซลล์ผิดปกติส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ ภูมิต้านทานเข้าไปทำลายนะครับ แต่ถ้าภูมิต้านทานเสียไปเนี่ยเซลล์ที่ผิดพลาดไปแล้ว ภูมิต้านทานมันเข้าไปทำลายไม่ทัน มันก่อตัวกันขึ้นในสุดกลายเป็นมะเร็ง
แล้วการแพทย์ผสมผสานนะคะ เข้ามาช่วยอย่างไรได้บ้างคะ
อย่างที่บอกตอนต้นเนี่ยนะ ก็คือว่าเราอย่าไปกลัวเชื้อนะครับ แต่ว่าให้หันย้อนกลับมามองดูตัวเรามากกว่า
ค่ะ
ว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปเหรอที่ทำให้ภูมิต้านทานเราต่ำแล้วทำให้เราถึงกลัวเชื้ออย่างนั้น แต่เอาละวันนี้เรามาคุยดีกว่าว่าทำยังไงภูมิถึงจะ
อ่าโดยการแพทย์ผสมผสานของเรานะคะ
ไม่ต่ำใช่ นะอันดับหนึ่งเลยต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
อันดับสองก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นพิษนะนะหันไปทานอาหารสุขภาพแล้วก็ปรุงด้วยวิธีนึ่งต้มแล้วก็ใช้วิธีตุ๋นก็ได้ และหันไปเสริมพวกวิตามินที่เราขาด
ค่ะ ค่ะแล้ววิตามินอะไรบ้างคะที่จะช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเราคะคุณหมอชัดชัย
หนึ่งเลยนะวิตามิน เอ
ค่ะ
สองวิตามิน อี สามวิตามิน ซี สี่สังกะสี วิตามินพวกนี้มันเป็นตัวที่ไปเสริมไปช่วยช่วยเสริมฤทธิ์หรือว่าเป็นตัวกระตุ้นให้ระบบเอนไซม์มันทำงานได้ปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิตามินพวกนี้สม่ำเสมอนะครับภูมิต้านทานเราจะดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็ถัดไปนะก็คือในเรื่องของถ้าเรามีพิษอยู่ในตัวต้องขับพิษออกนะต้องล้างพิษ
ขับพิษออกก็การดีท็อกหรือล้างพิษนะคะ
ใช่ detox detox นี่ไม่ใช่ว่าเราไปสวนล้างลำไส้แล้วจะมีพิษออกจากตัวนะครับไม่ใช่
ค่ะ
การดีท็อกโดยสวนล้างลำไส้เนี่ยเป็นการล้างให้ไส้สะอาด
ค่ะ <laughs> แต่ดีท็อก
ไม่ควรจะทำเป็นประจำแต่ว่าถ้ามีข้อชี้บ่งที่จะต้องทำแล้วค่อยทำนะครับ
ค่ะ
แต่การดีท็อกที่ว่าเอาพิษออกจากตัวคือไปตรวจก่อนว่ามีพิษอะไรตกค้างในตัวส่วนใหญ่เป็นโลหะหนักทั้งนั้นแหละแล้วเราก็ขับโลหะหนักออกไป
ในการทำคีเลชั่น
จะใช้วิธี chelation ก็ได้
หรือว่ายาเหน็บใช่ไหมคะตัวดีท็อกซามีค่ะ
ใช่ หรือใช้สารซีโอไลท์นะ ซีโอไลท์เนี่ยพอเราทานเข้าไปมันไม่ดูดซึมไม่ย่อยนะครับแต่ว่าความที่มันเป็นซีโอไลท์แบบ micronize เนี่ยมันก็จะไปเคลือบเคลือบตามผิวลำไส้แล้วก็ไปดึงเอา
ค่ะ
ธาตุโลหะหนักกับสารพิษเนี่ยผ่านลำผ่านเส้นเลือดของลำไส้เนี่ยแล้วก็ออกมาแล้วก็ขับถ่ายออกไปนะครับคือใช้วิธีหนึ่งขับพิษออกสองไม่เอาพิษใหม่เข้าสามเราก็ต้องสร้างภูมิขึ้นมาก็คือบริหารร่างกายอย่างที่ว่าทีนี้ถ้าใครทำหมดแล้วอ่ะแต่ว่าก็ยัง
สารพิษ อืม ก็ยังอ่อนแออยู่หรือภูมิคุ้มกันยังไม่ดีอยู่
อ่อนแออยู่เอ๊ะ แสดงว่ามีอะไรผิดปกติในร่างกายละอาจจะเป็นไปได้ว่าระบบภูมิต้านทานซึ่งมันเป็นเอ่อเป็นโครงข่ายนะครับภูมิต้านทานเราไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่งนะเป็นโครงข่ายสลับซับซ้อนมากเลย
ค่ะ ต้องทำงานเสริมด้วยกันใช่ไหมคะ
เริ่มต้นจากสมองส่วนไฮโปทาลามัสมาที่ระบบน้ำเหลืองมาที่ไขกระดูกแล้วก็มาที่ต่อมไทมัสที่ตรงบริเวณนี้ต่อมไทมัสจะอยู่ไม่ใช่ไทรอยด์นะไทมัสจะอยู่
ค่ะอยู่ใต้ใต้ต่อไทรอยด์
ใช่จะอยู่ข้างใน ทั้งหมดเนี่ยมันประสานกันหมดเลยแล้วถ้าถ้าอะไรอันใดหนึ่งมันรวนมันจะทำงานไม่ดี
ค่ะ
วิธีเดียวที่จะแก้ได้ก็คือเราจะต้องซ่อมมันขึ้นมาครับคือฟื้นฟูเซลล์อ่ะฟื้นฟูเซลล์
ฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันของเรา
ใช่ ใช้ระดับของออร์แกโนเปปไทด์ซึ่งเป็นสารสกัดจากเซลล์ตัวอ่อนเนี่ยแล้วก็ให้เข้าไปกระตุ้นต่อมไทมัส
ค่ะ
ระบบน้ำเหลืองแล้วก็ไขกระดูกที่จะช่วยให้ระบบภูมิต้านทานเขาแข็งเขาดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องใช้วิธีนี้ด้วย แล้วมีอีกข้อหนึ่งซึ่งบางทีคนเราไม่ได้ทันคิด ก็คือว่าความเครียดเป็นตัวร้ายเลยที่ฆ่าภูมิเพราะว่าเวลาเราเครียดนะครับสารเคมีประหลาดๆข้างในเราจะออกมาเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารสารเครียด
คอร์ติโซน
สารคอร์ติซอลเนี่ยเขาเรียกว่าสารเครียดออกมาจากต่อมหมวกไตแล้วมากๆเข้าเนี่ยนะนานๆเข้ามากๆเข้าเนี่ยภูมิมันจะตกแต่ที่สำคัญที่สุดนะผมว่าทำภายในเราให้ดีเถอะนะครับคือสร้างเสริมภูมิถ้าทำเองไม่ได้ก็ต้องไปเสริมด้วยวิธีออร์แกโนเปปไทด์ให้ภูมิเราดีขึ้นมาเองออร์แกโนเปปไทด์เนี่ยนะจริงๆแล้วมันเป็นสารสกัดจากเซลล์อะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เซลล์เนี่ยที่เขาใช้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซลล์เซลล์ของ
ของสัตว์นี่อะไรคะดรค่ะ
เอ่อเซลล์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยที่เขาสามารถที่จะสกัดเอาตัว ตัวโปรตีนที่อยู่ในเนื้อเซลล์ได้อะคือร่างกายมนุษย์มันชอบชอบที่จะซ่อมตัวเองอยู่แล้วแหละแต่พอเราแก่ตัวมาหรือเราเครียดมากนะฮะหรือว่าตอนเด็กๆเราไปเจอเชื้อโรคบางอย่างทำให้เราเนี่ยเสียสมดุลของการเสื่อมกับการซ่อมเพราะว่าคนเราเนี่ยมันเป็น balance นะมันเป็นสมดุลกันอย่างเรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะความสมดุลระหว่างความเสื่อมกับความซ่อมคือมันเสียอยู่ทุกวันแหละแล้วก็ซ่อมซ่อมซ่อมขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่คนที่ไม่ดีก็คือว่าเขาเสื่อมมากกว่าแล้วก็ซ่อมไม่ดี
ค่ะ ซ่อมซ่อมได้ทุกวัน ซ่อมไม่ได้
เสื่อมมากแล้วซ่อมซ่อมขึ้นมาไม่ได้เนี่ยก็จะเสียดุลเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างให้ซ่อมดีขึ้น